เป็น วิมานอยู่บนดิน ให้เธอได้พักพิงพิง และนอน
นะครับนี่เป็นรูป perspective ที่ ให้ทาง สถาปัตยกรรมออกแบบ ซึ่งจะให้เราดูว่า ส่วนอีกรูปหนึ่งเนี่ย ใช้ในการเรียนการสอน
คุณสาวิตรี
สิงคโปร์ด้วย
เดี๋ยวออกไปนะช่วยโทรเลื่อนนัดคุณย่านางให้ผมหน่อยนะ
ห้องแรกเนี่ยนะครับจะเป็นห้องเกี่ยวกับ ห้องรับแขก
เพราะว่าคงเสร็จดึกอะ
ซึ่งไว้คอยรับบริการให้ลูกค้า ห้องที่สองนี่นะครับเป็นห้อง
ค่ะ ดิฉันเข้าใจค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
โดดเดี่ยวมานานเต็มทน สับสนเหมือนคนหลงทาง สิ่งที่หมายไม่ได้ดังหวัง ทุกอย่างช่างดูมืดมน อยากพักใจที่อ่อนล้า ไว้กับใครสักคน อยากจะหนีไปให้พ้น พ้นจากความเดียวดาย
คุณทยะประชุมเสร็จแล้วเหรอคะ
เสร็จแล้วครับ คุณสากลับบ้านนะครับเดี๋ยวที่บ้านเป็นห่วงแย่เลย
แล้วมีอะไรให้สาต้องทำอีกไหมคะ
คงไม่มีแล้วครับเดี๋ยวผมเหลืองานอีกนิดหน่อยผมจัดการเอง
ค่ะ
อ๋อแล้วเรื่องคุณย่านางอะ
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
กลับมาแล้วเหรอ
ครับนม ยังไม่นอนอีกเหรอครับ
ดูโทรทัศน์มันเพลินก็เลยยังไม่ง่วง แล้วไปพบคุณหญิงท่านหรือยัง
ผมเห็นว่าวันนี้ดึกแล้วครับเลยไม่ได้ไปหา ตั้งใจว่าจะไปพรุ่งนี้เช้าครับ
ท่านสั่งให้ไปรายงานตัวทุกวันไม่ใช่เหรอ ก็ต้องไปสิ ท่านสั่งให้ทำอะไรก็ต้องเชื่อ ที่เราอยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะคุณหญิงท่านเมตตาเราหรอกนะ
รายงานการประชุมเมื่อวันก่อนครับ
ขอบใจ แล้วเรื่องที่จะร่วมหุ้นกับบริษัทเทพไปถึงไหนล่ะ
ยังไม่ได้คุยรายละเอียดเรื่องนี้เลยครับ
ทำไมอ่ะ
ผมเห็นว่าเรื่องนี้นี่ยังไม่รีบด่วนนะครับ และอีกอย่างตัวแทนผลิตเทปของเราที่เราจ้างเขาผลิตเนี่ย ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ
แล้วจะรอให้เกิดปัญหาขึ้นก่อนหรือไงฮะ ถ้าเรามีโรงงานของเราเองเนี่ยเราจะควบคุมผลประโยชน์ได้ง่าย ฉันต้องการให้มีการประชุมพิจารณาเรื่องนี้ด่วน ไปจัดการ
ครับ
พ่อครับพ่อพ่อมาแล้ว
คุณทยาวัฒน์ชอบบ้านหลังนี้มากเลยครับ ผมเห็นมองทุกครั้งที่ผ่านเลย
ครับผมชอบครับ บ้านเขาดูร่มรื่นดี น่าอยู่นะครับ
ไป
เร็ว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 
อย่าลืมถอดรองเท้านะลูกนะ
นิมนต์เจ้าค่ะ
อายุวันโนสุขังพรัง
อ้าวพี่พิงพระไปแล้ว
รู้แล้วนะ พี่กำลังอธิษฐานให้แม่คุ้มครองพวกเราอยู่อะ
เหรองั้นพี่เราด้วย คุณแม่ขาขอช่วยพี่พิมพ์เอ็นติดหมอด้วยนะคะสาธุ เข้าหัวเขาหัวเขาหัว
ขอพรแม่อย่างเดียวไม่ได้เราต้องอ่านหนังสือนะไม่งั้นไม่ไหวนะลูกไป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 
พี่พายเนี่ยแย่ใช่ไหมหนาววันเกิดแม่ทั้งทียังไม่ยอมมาตักบาตรกับพวกเราเลย
พายก็อาจจะมีธุระก็ได้ลูกแล้วบ้านคุณยายไม่ใช่ไกลๆนะลูก
หืมไม่จริงหรอกค่ะพิมพ์ว่าพี่พายเขาขี้เกียจตื่นมากกว่าขนาดพี่พิงค์อ่ะมาเตรียมของตั้งแต่ตี 4ยังไม่เห็นบ่นสักคำ
ไม่เอานะ ไปไปรีบไปทำผมสิดูเนี่ยหูยยุ่งไปหมดเลย
ง่ายดี
เสร็จละ นะไปอย่างนี้แหละหวีไม่หวีไม่มีใครสนหรอก
ป้าคะอย่าลืมเปลี่ยนแจกันดอกไม้เป็นห้องพ่อด้วยนะคะเพราะว่าพริ้งอะเตรียมดอกไม้ไว้ให้เรียบร้อยแล้วพ่อจะได้แต่งเพลงไปดูดอกไม้ไปไอเดียจะได้แล่นๆนะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็จะได้ดมกลิ่นดอกไม้แทนกลิ่นบุหรี่ด้วยพ่อคะทำงานอ่ะห้ามสูบบุหรี่เยอะนะคะแล้วป้าคะ
ค่ะ
อย่าทิ้งก้นบุหรี่นะคะพิมจะกลับมานับค่ะพวกพ่อสูบไปกี่มวน
ซินีจ๊ะ เดี๋ยวซินีรอตรงนี้ก่อนละกัน เดี๋ยวพี่ขอตัวไปซื้อกาแฟก่อนนะ
ค่ะ เออนะมีพี่อยู่ทั้งคนจะกลัวอะไร
อย่างกับเราไปทำอะไรพวกมันได้อย่างนั้นแหละ ตัวกระปิดหนึ่ง
ลองดูปะล่ะ
โอ้
พูดไม่ทันขาดคำเลย
กำลังเปรี้ยวปากคุณนะเว้ยเฮ้ย นี่กระเป๋าอิ่มโตๆอย่างเงี้ยให้พวกพี่ช่วยถือไหมจ๊ะหรือว่าจะให้อุ้มไปส่งที่โรงเรียนเลยพวกพี่แข็งแรงนะจ๊ะนี่สมบัติกันหนึ่งสอง
คืนเดี๋ยวนี้นะ
พี่โบพี่โบพี่พิมพ์ขึ้นรถเร็ว
พิมพ์เร็วพิมพ์ขึ้นรถ
ไปไหนแล้วกันเนาะเดี๋ยวจะเจอแหม โอ้ยพี่ไปส่งไปจ้า โอ้นิ่มจังเลย โอ้
ตีมันใครวะ
นี่ถ้าไม่ได้พายนะคงแย่แน่เลย ขอบใจนะพาย
ครับ
ไปขอบคุณเขาทำไมไม่ได้ให้มาช่วยซะหน่อยมาเอง อย่ามาไม่ต้องขอบคุณเลย
พี่พิงฮะ พอดีพายกะจะมาตักบาตรใส่วันเกิดให้แม่ด้วยครับแต่ว่า
เลยแหละไม่มาซะพรุ่งนี้เลยล่ะสายป่านเนี้ยพระท่านก็คงรอหรอกหิวตายกันพอดี
นี่
ทำไมหรือว่าไม่จริง
พอ ไม่เป็นไรนะพายมาไม่ทันตอนเช้าก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้เย็นนี้มาทานข้าวด้วยกันดีไหม
ฮะกี่โมงฮะพี่พิง
ก็สัก6 โมงหรือทุ่มหนึ่งนี่แหละจ้ะ
ได้ครับ
จะมาได้แล้ว ยายออกจะหวงไม่รู้พี่พายเป็นลูกใครกันแน่
พูดให้มันน้อยๆหน่อยได้ไหมฮะ
ไม่ได้อ่ะ ก็ได้อ่ะ
นี่คุณคะ ขอโทษนะคะคุณคะ
ผมเหรอ
นี่คุณไม่เห็นหรือไงฉันต่อคิวเข้าแถวอยู่เนี่ย
เห็นแล้วทำไมอ่ะผมก็ต่อคิวไง
ทำไมคุณพูดอย่างเงี้ย นี่ฉันรีบนะ
ผมก็รีบ
นี่ทำไมคุณเป็นคนไม่มีมารยาทอย่างเงี้ย
โหคุณ แซงนิดแซงหน่อยทำเป็นมีปัญหา พูดมากบ่นอยู่นั่นแหละ ได้กินเหมือนกันแหละ
คุณครับคุณครับคุณครับ คือ ผมรู้สึกว่า คุณจะแซงคิวคุณผู้หญิงคนนี้ใช่ป่ะฮะ
เฮ้ย พูดงี้ได้ไงวะ มันมีปัญหาอะไรวะ
เออ
โอ้ย
คือ
เสียลม
ขอโทษครับพี่ เออ ขอโทษนะครับ
ขอโทษด้วยนะคะ ดูสิเสื้อคุณเปื้อนหมดแล้วอะ
คือ
แย่จริงเลยอะขอโทษนะคะ เออ ดูสิ
คือไม่เป็นไรครับ ผมเช็ดเองดีกว่าครับ เออ
ขอบคุณมากนะคะ
เออ
ต้องขอโทษด้วยเสื้อของคุณเปื้อนหมดแล้วอะ
อืมไม่เป็นไรครับ เออ
เออ
คือ
ถ้างั้นเดี๋ยวดิฉันขอตัวก่อนนะคะ
ครับ
ดิฉันมีธุระต้องทำต่อนะคะ
ผมครับเชิญครับ เออเดี๋ยว ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เออคุณครับคือว่า เออ อืม
ขอบคุณมากนะคะ
เออ เออคือ อืม บ๊ายบาย
พี่นางคะ พี่นาง
คะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
จ้ะ